คนคนละเสียงเที่ยว
โอเค
Ja, hallo ธนู อันนี้ตีนไก่ไทย
พ่อปลา
อันนี้มันเป็นอะไร
เออ เป็นเอ่อ เป็นพวกเบอร์รี่ หนังกรอบๆกินเลยอย่ารอนาน เดี๋ยวมันไม่กรอบ อันนี้โฟ
มาได้หอย กินติ่มซำเด้อ
อันนี้คือกัน แล้วอันนี้ปั๊มปั๊มปั๊ม
ของเกนจิ เกนจิกับยาอยู่นี่ นะเอ้าอ้าวขืนมันใหญ่ อย่าไปไกลแล้วเว้ยขืนมันหลายขืนมันใหญ่
โอ้แม่เรือมันเรือมันผ่านเนาะ
พูดนะ พูด มาล่องเรือเด้อพี่น้องเด้อเกนจิก็สิล่องเรือเด้อครับเด้อ
เป็นต้นแต่
ใส่ดาบต้องขังทั้งเลย
เกนจิก็เอามาขี่เรือ
คือบ่มีคนเอาแบบหา เจ้าของเรือก็บ่มาเบิ่งเลยเนาะ
ก็มีรถไฟ พี่น้อง
หนึ่งวันที่สามถึงวันที่เจ็ด ห้ามเอาเรือมาจอดที่นี่เพราะว่าจะมีเรือเกไกล
สิงหา
เดือนหน้าเนี่ย
เดือนหน้าเด้เดือนสิงหา
วันสามถึงวัน
เดือนอันนั้น August เดือนสาม
เขาสิมายังเกาะ
สามวันที่
เข้าอุโมงค์แล้วครับนะครับเกนจิอยู่นี่ครับกับโอมาครับ อุ้ยจะมันหนาเป็นได้ลูกกู นะ
เป็นวันเสาร์เนาะ
เว้ยกำลังตั้งทาอยู่ดีกว่าบ่นอนได้น่ะนะ
เป็ดนี่เป็ดไม่รู้สิ
เรือลากเต็มเลยเว้ย เรือ
เอา
เรือเขาเจ้า
นี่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 
เอ็น อืม bye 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 bye
พอเป็นช่องมือก็ลืมละ
เออ มันก็นั่งชิล นะทั้งเมาทั้งกินอะไร ทั้งเมา
ฮะ
เนี่ย
ก็คือมึงบนแผน
ถ้าสิเป็นแฟนกูเลย
เขาตีไว้มองนี้แล้วก็แล้วเนาะพูดถึงเนาะแฟนของ ว่าต้องแจกทุกคนนะ
เขาก็ติดไว้คือกัน
นักรถเขาไก่ เป็นสูบยา
เกนจิกะโอมา
แต่ว่าสีเศร้า คือสีอยากสิ
ก็เข้าไปเป็นดังเขาสงสารเขานั่งผู้เดียว
เอาไปทีละ
เขาสงสารเขาพันผู้ดังพันผู้เดียว
ไปทีละ
เกนจิกายกะ กระเป๋า
เตรียมตัวอันนั้นบ่ตองเนาะ
<laughs> เอามันสิมีไอ้นั่นมาแม่นบ่
เออเดือนหน้านี่ไหม
มันเกิดเรื่อง
เอาบ่ไปหัน อาจจะเขาหูนี่ไว้อาจจะเขาหูนี่ตึ้ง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 เล่นว่าเรือหน่อยมันนำกดเป็นสนั่นเลยลูกเต่า
พอผีเสื้อแดงพอผีเสื้อ
นี่ นี
เขาซอยกัน่สูบเว้ย
งามบ่พี่น้องมาได้มาล่องเรือนำกันเด้อ
เขาถีบกันสี่คน
เอาอันมองแม่มันมีมองจีบอยู่บ่
บ่มีเขา
บ่ โอ้ยเขาถีบเครื่องพุ่น
เรือใหญ่ เขาหาคนเขาเรือใหญ่
นี่
ธรรมสัน นักธรรมสัน ข้ามมาสถาน
จับดีๆ
แบบซื้อสีฟ้ามันเหนื่อย
ปั่นยังเร็วกว่าดอกกระเดียวแต่
กินไปถือว่าเหนื่อย
<laughs> อะสวายสวายสวายนะเอาดักนะ เออ มาจากทางพูน เราจะไปทางพี่ นี่ มันจะเป็นแม่น้ำรอบอัมสเตอร์ดัมพี่น้อง มันมีคลอง
Daar in the middle. En daar in the midden staan.
จับลูกไว้ดีๆเด้อ ดึงเสือลงเนี่ย เอาฟาเซหาพุดฟาเซ
อืมจอดเรืออะไรเดินบันไดขึ้นไปเพื่อนซื้อ ดีกว่า
เอาเฮาก็ได้สีดำ
เออผู้บอสีแดง เอาสีแดง
เดี๋ยวจะเพิ่งกีฬา
เอ็มโอมาในที่ละเกนจี
เออคือผมผมว่าสมภาษีภาษาแก คือ
ลูกไว้เด้อ
ครับผม เอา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  เดี๋ยวไป
เรือมันโยกพอดีนะบี <laughs> เรือโยกกำลังง่วงนอนดีๆนะ มันพังโป่งหรอก นาฬิกามันดังต้องต้องต้อง
น้องคนรับตาไว้เนี่ยยกคนรับตา
ตาไม่ลืมรับตา
แล้วก็คือนอนหลับ
นอนหลับ <laughs> หลับคักๆนี่เดี๋ยว <laughs> สิแดดเข้าตาอีหยัง
รับจนหูอยู่
ไปเซาต่ออีกชั่วโมงหนึ่งให้ลูกมึงนอนก่อนนะ <laughs> เกซี่มีเรือแบบนี้เนาะ มันไปล่องเหือย
มันนอนหลับ
ขี่เรือก็รับก็เป็นด้วยบัดที่นี่นะ ขี่เรือนอนหลับ อ่านอนอาบแดด
กินเบียร์ก็นอนหลับ มันคนอีหลีวะติเนาะ อีหลีก็จังสิอุ้มตุ๊กตา
ลำบาก
ว้าย แดดส่อง
เออสามารถ
ฮอลสกาสโน
เอาไปสองสอง
บ่แล้วแล้วมันเลี้ยวกลับมา
ฮะ
แต่ว่าก็ต้องเลี้ยวกลับมาอีกคือเก่าต้องวน
ขี่เรือจบพี่น้องจบแล้ว กลับบ้านแล้ว ขี่เรือขี่เรือนอนหลับ โอ้ย ขี่เรือนอนหลับ
ถามว่า อ๋อ ก็ดี อ๋อครับ